We have 3 3-minute rounds of Muay Thai contested at 140 pounds. Introducing first, fighting out of the blue corner, training out of Dao Deng Muay Thai.
ดาวเด่นมวยไทย
The fight record is 74 wins and 29 losses, a 72% win rate.
ชนะ 74 แพ้ 29
Representing Thailand,
กฤษณะ ดาวเด่นมวยไทยครับ
And introducing opponent, fighting out of the red corner, training out of FA Group, the fight record 53 wins and 17 losses, a 76% win rate.
ไทย FA กรุ๊ป
Representing Thailand,
คมอาวุธ คมอาวุธมุมแดงกฤษณะมุมน้ำเงิน กฤษณะได้เปรียบรูปร่างครับคมอาวุธสั้นกว่าป้อมกว่าหนากว่า อาวุธเตะล่างครับ กฤษณะเตะบนอาวุธเตะล่าง หวดแข้งกันไปหวดแข้งกันมา กฤษณะเตะสูง โอ้ยเตะสูงครับเอาโอ้ยคมอาวุธมาอาวุธมาตัดลำตัวกฤษณะ โอ้ยวางหมัดซ้ายของอาวุธนะครับหัวโขกกันกรรมการเตือน อาวุธนี้ก็สั้นกว่าต้องมุดเข้ามา โอ้ยหมัดขวาลอดเข้ามาโดนกฤษณะ ไอ้ครับตัดลำตัวครับ อาวุธนวดไปเรื่อย เอาแทงขวา อาวุธใจจังหวะเข้ามาซ้ายเอาครับโดนศอก เอาอาวุธมีมุดเข้ามามีหมัดขวาเหมือนกัน โอ้
ดักตอกดักตอก
คมอาวุธนี่เอาหัวมุดเข้ามาก่อนเลยครับ
กินนะตอก
นี่ครับแหม จับขาแล้วดึงมาชกครับ
ดักตอกเลย
ชนะดูนิ่งอยู่ ซ้าย
ตอกคำปั้นคำปั้น
ศอกครับ
คำปั้น
ครับ ศอกของกฤษณะ คมอาวุธมาตัดลำตัว
คำปั้นคำปั้น
โดดแข้งขวากฤษณะ
ไปเลย ตอกแล้ว
แข้งซ้ายทีไป
ตอกเข้า ตอกเข้าไป ตอกเข้าไป
โอ้ยเอาครับ โอ้ยกฤษณะมีศอกสวนครับเมื่อกี้คมอาวุธได้หมัดซ้าย
ใหญ่อย่างงี้
เดินมาสาวหมัดแล้ว โอ้ยขวาซ้าย ครับคมอาวุธมาต่อยอย่างเดียวแล้วโอ้โห มีศอกสวนเหมือนกันคมอาวุธหมัดซ้ายกฤษณะมีสวนศอกสวน
มือด้วยมือด้วย
โอ้ยระวังหมัดคมอาวุธ
ดักแทงไป
โอ้หมัดขวาเข้า
ดักแทง
ชนะ กันไว้คมอาวุธรัดคอ ครับ แม่มวยสูงกว่าไปให้มวยเตี้ยเขารัดคอได้ยังไง โอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้ยซ้ายขวาหมัดขวาคมอาวุธเอาชนะมีศอก ศอกเอาศอกไม่โดน
ดักแทงเลยดักแทงเลย
คมอาวุธต่อยขวา ครับไปแลกกับเขาครับ ครับ ไปแลกกับมวยหมัดครับ ชนะมีเตะคมอาวุธมีหมัดขวา ตีนะครับตีเข่าแล้วบิดบิดตี อาวุธหมากไว้วางไว้ แข้งซ้ายชนะ ตีเข่าครับ ตีเข่า
ขยันหน่อย
โอ้ย เอาครับแหม
เฮ้ยดักแทงเลย
คมอาวุธนี่มุดเข้ามาต่อยหมัด โอ้ศอกศอกครับศอกสวนกันคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งศอกศอก ตีเข่าตี ตี ตีกรรมการปล่อยตีนานด้วย เอาเข่าไปปล่อยมาเอาเข่าสั้นกว่าครับโดนศอกไป เอาศอกสั้นซ้าย สั้นขวาเอา งัดศอกไปตีเข่า การบอกพอแล้วพอแล้ว แยกมา ผมวุ้นขวาซ้ายโอ้ยโดนหมัดขวา ชนะไม่ลงครับ ศอก อ้าวบวกขวา อ้าวคนหนึ่งศอกคนหนึ่งหมัด เอา นี่โอ้ยศอกเอาศอกมาที ครับยกสุดท้ายครับ ต่อครับ โอ้หมัดคมอาวุธกับเข่าของกฤษณะ โอ้ย ครับลำศอกเข้าไปครับกฤษณะแทงเข่าไปทีตีเข่าไปอีกทีหนึ่งที่พุงตีไปอีกทีตีไปอีกทีหนึ่ง แหม คมอาวุธคมอาวุธโดนเข่าเป็นยังไง ศอกครับเดินเข้าไปศอกครับ โอ้เตะเข้าไปที่หลัง หลับคอแทงเข่า แทงเข่า แทงเข่าไปที แทงเข่าไปที แทงเข่าไปทีนึง เอาครับคมอาวุธ โดนมวยเข่าครับ เอาแบบโล่งๆเปิดชายโครงเปิดชายโครงให้แทง ตีไปอีกที หมัดขวาของอาวุธ บิดมาแทง แทงไปอีกที แทงไปอีกทีแทงไปอีกที แทงไปอีกทีแทงไปอีกทีโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เข่ามันเลยครับโอ้ยโอ้ย ตี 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 แหม งัดอีก ครับคมอาวุธไหวไหมครับ ลำตัวครับกฤษณะแทงเข่า ศอกขวาคมอาวุธ แทงเข่าไปอีกทีนึง นี่ครับ
เอาหมดทั้งคู่อ่ะ
เดินมาศอกไม่ได้ จานโอลิวิเย่แยกออกมาครับ ต่อยลำตัว เข่าไม่โดนเอาหัว ศอกซ้าย โอ้โห คมอาวุธรัดอย่างเดียวแล้วครับไม่ทำตอบโต้ไม่ได้แล้ว โอ้ต่อยซ้ายขวากฤษณะมารวบล่างรวบแล้วตี ศอกขวาไม่สั้นตีครับกฤษณะเดินรัดเอวตีตี
อาวุธหมดเกลี้ยงเลย
หมดครับ เชือกเหมือนกันครับ ภาพช้ายังไม่จบครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All three judges
แพ้เป็นเอกฉันท์ครับ
in favor of your winner by unanimous
กฤษณะกฤษณะ
กฤษณะ
เต็มข้อคู่นี้